อ้าวตอนนี้เราก็มาพบกับ การสร้างถนนกันต่อนะครับอันนี้เป็นคูแล้วนะครับเป็นคูน้ำมีสะพานข้ามด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อ ฮะเป็นไงครับ นี่ฮะ มีสะพานข้ามด้วยว้าว โอ้ my god แล้วฉันจะข้ามยังไงแล้วฉันจะทำยังไงแล้วฉันจะไปยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันรถสิบล้อกันเลยนะจ๊ะว่าจะทำยังไง รถบรรทุกจะทำยังไงรถเกรดคอเกรดดินขึ้นก่อนเลยครับฟืด นี่ ตักลงมาในคลองแรงเลย <laughs> เอ้ย สิบล้อคันนี้จอดไปก่อน นี่ สิบล้อวิ่งแล้ว ดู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  ตึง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 โอ้โหถนนเลี้ยวมากถนนเลี้ยวมากใครมาเบียดมาเบียดเก็บไปแล้ว บูนบูนบูนโอ้ สะพานมีสะพานข้ามด้วยว้าวโอ้ดึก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  จอดตรงนี้ก่อน อ้าวอีกคันหนึ่งมาเลย อีกคันหนึ่งก็มาแล้วว้าว อีกคันบอกว่ารอก่อนรอก่อนข้าติดอยู่บนสะพานแล้วก็เลี้ยวรอ คันนี้มาปง ดิน ทำสำเร็จแล้วข้ามาสำเร็จแล้วเทดินเทดิน อ๋อคันนี้ก็รอต่อนะไปใครนะครับคันนี้รอต่อแล้ว รอต่อแล้วบู ดินโอ้ถนนดีมาก มาเพื่อขุดคลองขุดลอกคลองนะครับอันนี้มาขุดลอกคลองต่อ พื้น บูชู ไป ดินเลนเหนียวมากครับดินเลนเหนียวมาก โอ้ย โอ้ยก้อนใหญ่ไปเลย <laughs> นี่ก็มาถึงนี่แล้วสิบล้อวิ่งไปต่อ ดิน มีวอมาบอกว่า ถนนไม่ค่อยดีเลยขอรถบดไปบดหน่อย รถบดทำงานหน่อยครับบืดรถบดทำงานแล้วบืด เลี่ยมทางเลี่ยมแล้วปืดมาดูสิบล้อกันต่อสิบล้อเขาไปทิ้งดินต่อเลยครับปืดอ้าวอีกคันนึงยังไม่ออกมาเลยถอยหลังล้อฟูฟูด อีกคันเทแล้วไฟ วูนหลบนิดนึง วูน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  เทดิน คันนี้มันนอ อ้าวรถเกตต่อเลย บู โอ้ย แมคโครบอกว่าเอ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ยถนน หล่นดินหล่นมาอีกแล้วไอ้นี่ อ้าว นี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำงานต่อกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงติดตามต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายฝากติดตามช่องด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ